อะไรนะฮะ
ตะแกรงเนี่ยมันเป็นอันเดียว
เหรอ
อันเดียว
ใช่ค่ะมัน
มันต้องยกถ้ายกสองคนอันเดียวปกติมันไอ้นั้นมันที่ว่ายืม
ค่ะ
ครับ
เข้ามามันเป็นสองอันไง
สองอันแต่มันจะทำให้เนื้อที่น้อยเวลาเราตากมันได้น้อยกว่านี่เยอะกว่า
ค่ะ
แต่ไม่ไอ้นู่นมันเป็นตะข่ายมัน
สวัสดีค่ะตู้อบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์นะคะมาส่งให้กับลูกค้าค่ะ
มันมาตาก ตะข่ายดีกว่า แต่อะไรของเขามันเป็นสองช่อง
ลูกค้าสั่ง
อ๋อรู้แล้วของใครรู้แล้วของใคร
ค่ายเนี่ย เหรอ
ของพิษโลกอ่ะทางพิษโลกอ่ะ
เออรู้แล้ว
เออเขาว่ามาจากพิษโลก
ค่ะ
แต่นี่เอาเบอร์มาเอ๊ะทำไมอยู่แถวอยุธยาเอาคนละที่กันนี่ว่า
ค่ะตู้ใหญ่นะคะ
แม่ค้าเขาบอกว่ามาจากพิษโลก
ขนาดตู้ใหญ่กว้าง100ยาว150และสูง120นะคะ ตะแกรงเราเป็นตะแกรงสแตนเลสเกรด304นะคะเหล็กเป็นเหล็กขากัมมันไนท์นะคะ
ตู้ผมขายแล้ว 20 กว่าปีแล้วอ่ะ
เนี่ยนะ
เออครับ
โอ้โหทำไมไม่รู้เลยเรา
มีพัดลมระบายความชื้นค่ะ
แล้วอย่างเมื่อก่อนกล้วยผมมันไม่มีเหลือมาไงมันไม่เหมือนยุคนี้มาก่อนเป็นเท่าไหร่ก็หมด
อย่าง เล่นโทรศัพท์เราก็เพิ่งจะมาหัดเล่นนี่ไงเลย
มันไม่ เมื่อก่อนกล้วยไปเป็นคันรถเนี่ย3 ตัน 4 ตันก็หมด
หรอ
แต่เดี๋ยวนี้มันเงียบเนาะมันไปแล้วมันเหลือก็เลยต้องหามาพึ่งอย่างเงี้ย
ใช่ทำเป็นกล้วยตากอ่ะ
โอ้เมื่อก่อนเราไปให้ลิงกินเราไปทิ้งกัน
ทำเป็นกล้วยตากอะอร่อยเก็บไว้กินได้นาน
นี่ ต้อง 4-5 เดือนนะตากแล้วอ่ะ
แล้วก็ขายก็ได้
แต่ตากแล้วยังพอมีลูกค้าหาลูกค้าไว้ไง
ใช่ใช่ ก่อนตากเรานำตะแกรงสแตนเลสไปล้างก่อนนะคะ
อาจารย์
ถ้าตากกล้วยเราลอกเส้นใยออกให้หมดนะคะมันจะทำให้ แห้งไวค่ะ ดึงเส้นใยอะ
แต่ลากหน่อยตัวนี้เมื่อกี้มัดหลุด
ใครสนใจสั่งจองได้นะคะ 0875118951 และ
ถึงลากเข้ามาออกไอ้เป็นไง
อ๋อไม่หลุดไม่หลุดลองใส่เลยเลิกเลยไม่ต้องกลัว
0914681281 ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลย